ทำไมถึงอยากมาซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์เป็นสามคำสั้นๆครับพี่ฝน
โดนใจสุดๆค่ะ
รับรถ รับอั่งเปาสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อี พี ที่หนึ่งครับผม สวัสดีครับผู้จัดการต้อมครับ
สวัสดีครับ เห็นไหมครับ
ครับเฮียไม้ก่อนจะเข้ารายการเฮีย ได้ข่าวมาว่า เจ้าของรถคันนี้ได้โปรใหม่ใช่ไหมครับเฮีย
ครับผม
ไม่ทราบว่าเป็นโปรอะไรครับผม
นี่เลยครับคุณผู้ชม
อะไรครับเฮีย
โพสต์ปักหมุดครับคุณผู้ชม
โอเคครับผม
ฝากคุณผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดโปรเด็ดเด็ดโดนโดนชื่อโปรว่า รับรถรับอั่งเปาสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรายการอะไรครับผม
รายการปล่อยรถสวยๆชื่อรายการว่าจะเอา
ไม่ล่ะ อืม จะเอาไหมล่ะ รถสวยๆแล้วก็โปรแรงๆของเฮียไม้นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับลูกค้านะครับ ผมก็มีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคย P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ จะมาเป็นเพลงก็เกรงใจอยู่นะครับ P ที่สอง Premium Service มีบริการหลังการขาย ดูแลเครื่องยนต์และก็เกียร์นานถึง หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับผม ส่วนพรีเมียมที่สาม Premium Finance ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับสินเชื่อคอยบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พรีเมียมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยครับคุณลูกค้า Premium High ครับผม บริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับ
ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนิสสันมัสสีดำนะปีสิบแปดนะลูกค้าที่นี่เรารับประกันเลขไมล์ด้วยเนาะสิ่งที่ลูกค้าได้รับนะเดี๋ยวผมไปถามลูกค้าจริงๆในช่วงที่สองนะว่าลูกค้าได้รับอะไรในการออกรถจากไมค์กู๊ดคาร์บ้างแล้วก็เรามีบริการอะไรจากลูกค้าช่องทางทั้ง Walk in ออนไลน์ไปสวัสดีฮะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างอยู่ในช่วงที่สองแล้วนะครับผู้ชมกับโพสต์ปักหมุดวันนี้ไม้มาอยู่กับผู้โชคดีคนแรกของแฟนเพจที่ในโพสต์ปักหมุดโปรอั่งเปานะคุณลูกค้าใครยังไม่มีรถที่ถูกใจที่ไหนฝากติดตามที่แฟนเพจเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชม เฮียไม้อยู่กับคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
อ่าชื่อสิรินาถชมพูนิมิตนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทำงานอยู่อู่ สี่ พี เอ็น ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนนะคะ
ครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากคุณลูกค้านี่เป็น โปรโมชั่นที่ตั้งใจคิดคอนเทนต์กันมากันหลายเดือนมากลูกค้าแล้วได้รับการตอบรับตั้งแต่ครั้งแรกที่เรานำเสนอเลยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะอยากรู้เหมือนผมแล้วว่า เพราะอะไรเนาะถึง ได้มาเจอกัน โทษนะครับคุณฝนไม่ทราบว่า คุณฝนเจอโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ได้ยังไงครับ
อ่าปกติเนาะคืออยากได้รถอยากมีรถทีเนี้ยคือเราอ่ะมีการดูหลายๆเพจหลายๆหลายๆ เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยมาสะดุดตาตรงที่อ่าไมค์กู๊ดคาร์เนาะแล้วที่ก็ดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะอยากได้อยากได้รถ ก็เลยชวนคุณแม่มาดูแล้วทีเนี้ยพอมาดูปุ๊บถูกใจมาดูรถจริงแล้วถูกใจเลยถูกใจทั้งคุณแม่แล้วก็ถูกใจทั้งตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ก็เลย ได้รถคันนี้
โอเคก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมาจาก ขอบคุณช่องทางดีๆเนาะแฟนเพจนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่ เป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ให้ได้เจอกันนะครับลูกค้าอ่าสำหรับ สิ่งที่ลูกค้าอยากทราบจริงๆว่าออกรถที่ไหมอ่ะอยากให้พี่ฝนประชาสัมพันธ์ให้หน่อย ได้อะไรกลับไปบ้างบ้างตั้งแต่วันที่มาชมรถ
ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่อยากออกรถนะคะแนะนำให้มาที่ไมค์กู๊ดคาร์เพราะว่าเขาจะมีโปรโมชั่นดีๆอย่างเช่นอ่าฟรี ภาษีพรบฟรีค่าโอน แล้วก็มีฟรีพรบสองบวกนะคะแล้วก็อ่า ดูแล หลังการใช้งานก็คือเครื่องเกียร์หกเดือนแล้วก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร
แล้วก็ที่สำคัญจะฝากคุณผู้ชมอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ผมตั้งใจคืนกำไรให้กับลูกค้านะขออนุญาตเลยแล้วกัน ก็ขอบพระคุณมากครับพี่ฝนที่ให้เกียรติ เป็น เคสแรกมาอยู่ในครอบครัวไมค์กู๊ดคาร์ก็ จองเท่าไหร่รับเท่านั้นนะวันนี้พี่ฝนจองไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทขออนุญาตให้อั่งเปาอีก หนึ่งหมื่น บาท ไปดูแลกันต่อนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
โอเค ก็ท้ายนี้นะคุณผู้ชมใครอยากได้โปรอั่งเปาแบบนี้นะลองเพื่อนๆฝากเพื่อนๆลองฟัง ความคิดเห็นพี่ฝนดูว่า ทำไมถึงอยากมาซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์เป็นสามคำสั้นๆครับพี่ฝน
โดนใจสุดๆค่ะ
โอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับคุณลูกค้า ใครอยากได้โปรอั่งเปาจอง หนึ่งหมื่น รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทไปเจอกัน เคสที่สองนะสำหรับวันนี้ไมค์กราบขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆก็ ขออนุญาตทิ้งช่องทางไว้เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเพิ่งรู้จักเราครั้งแรกเนาะขออนุญาตหนึ่งเลยนะครับเป็นแฟนเพจเนาะ Facebook เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้าพิษณุโลกเนาะหรือช่องทาง ไลน์ แอดนะครับแอดไมค์ จี ซี เก้าเก้าเก้านะครับหรือเป็นทางหมายเลขติดต่อนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างเนาะแล้วก็นี่เลยโปรโมชั่นโพสต์ปักหมุดนะ ไปฟังเพลงให้จบแล้วคุณจะได้อะไรด้วยนะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับลูกค้า ผมมีบริการส่งรถถึงบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฝนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ